สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับผม ตลอนทั่วไทยไปกับพี่มาร์คนะครับ นี้ผมก็ มาเที่ยววัดพระนอนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนี่ยมีมหกรรมแขวนจ้องนะครับ สวยงามมาก ใครที่อยากมาเที่ยวก็เชิญชวนได้นะครับ เขามีตอนนี้จนจะถึงเดือนมกราคมนั่นนะครับ สวยมากเลยนะครับ มีที่นั่งถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะนะครับ นี่ครับแล้วก็มีเก้าอี้นอนด้วยนะครับ บรรยากาศรอบๆสวยงามมากครับ ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็เป็นโคมนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะนะครับ สวยมากเลยนะครับ ใครได้มาเที่ยวก็ต้องหลงรักแน่นอนครับ ไม่แพ้วัดพระ ที่ลำพูนนะครับ ข้างในนี่ก็เป็นองค์พระนอนนะครับ ตอนนั้นเราเคยพูดถึงประวัติไปแล้วนะครับ นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้มา วันนี้ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมชอบมาดูรูปนี้มากเลยครับ รูปที่มีจระเข้มีปลาฉลามนะครับ ใครอยากนั่งรถ สามล้อก็นั่งได้นะครับ สวยงามมาก มาทำบุญที่นี่ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ตรงนี้ก็มี รถสามล้อครับ ก็มีพระเจ้าทันใจนะครับ ใครจะมาแก้บนมาขอพรอะไรก็ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แก้ด้วยไข่ไก่น้ำมันพืชนะครับ นี่องค์พระเจ้าทันใจองค์ มีสององค์นะครับ องค์นี้เป็นองค์ แรกครับองค์เก่าครับ ตรงนี้ก็มีของนะครับ องค์ของใหญ่ครับของยักษ์ครับ นะครับใหญ่มาก แล้วก็มีหม้อเยอะแยะเลยครับเต็มวัดเลย ตรงนี้เขาก็จะมีพระโพธิสัตว์นะครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ เขาบอกว่าทางไป วิหารพระนอนครับน้ำตกชมนกหลวงพ่อทันใจเทพทันใจแล้วก็กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ไปทางนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีกลุ่มอยากจะเข้ากลุ่มของวัดก็ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ทั้งปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น วัดท่านครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่นะครับ ใครมาเที่ยวก็ขอเชิญชวนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ตลอนทั่วไทยไปกับพี่มาร์คด้วยนะครับขอขอบคุณครับ